สิ่งที่เราควรจะทำที่สุดในช่วงวิกฤตของ covid-19 นี้ พวกเราอยู่กับเจ้า covid-19 นี้มาเกือบจะสองปีแล้ว หลายๆคนเบื่อ หลายๆคนเซ็ง และหลายๆคนท้อ ท้อที่ว่าเมื่อไหร่ไอ้เจ้าเชื้อร้ายตัวนี้มันจะหมดไปจากโลกนี้สักที ครับ เรื่องหมดไปนั้น ยังไงมันก็คงต้องมีวันหมดไปอย่างแน่นอน เพราะในโลกใบนี้ของเราไม่เคยมีอะไรที่จะอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาล มันต้องหายไปสักวันหนึ่งเพียงแต่ตอนไหนก็แค่นั้น ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือ พวกเราก็จงอดทนกันไปก่อน และคอยสวมหน้ากากบวกกับการล้างมือให้บ่อยๆ เพื่อที่ตัวของเราจะได้ปลอดภัยจากโรคนี้ ด้วยความที่เจ้า covid-19 นี้มันกระจายอยู่เต็มไปหมดในโลกของเรา ช่วงนี้หลายๆคนก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนกัน จนมีคนอยู่จำนวนไม่น้อย ที่ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆในตัวเองด้วยการทำงานจากที่บ้านหรือ work from home บางคนก็ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆที่ไปต่อยอดให้เขาได้ทำอะไรใหม่ๆและอาชีพใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่ไม่น้อย คือพูดง่ายๆว่าในความมืดมนนั้นก็ยังคงมีแสงสว่างให้กับเราอยู่เสมอ เพียงแต่ใครจะค้นพบและหามันเจอก็แค่นั้น แต่จริงๆแล้วก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะหันมาเอาใจใส่ โดยเฉพาะกับคนที่ยังไม่รู้หรือค้นพบว่าตัวเองควรจะทำอะไรต่อไปดีในขณะที่อยู่ในบ้านสิ่งสิ่งนี้ที่ผมกำลังอยากจะบอกก็คือ เราควรจะหันมาศึกษาธรรมะ สวดมนต์ แผ่ส่วนกุศล และทำสมาธิในทุกๆวัน คือไหนๆเราก็ไม่ได้ออกไปไหนหรือไม่ค่อยที่จะได้ออกไปไหนกันแล้ว เราที่เป็นชาวพุทธ หรือหลายๆคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธ หรือนับถือศาสนาพุทธ แต่จริงๆแล้วเรากลับไม่เคยได้ให้ความสนใจหรือลงมือปฏิบัติธรรมอะไรกันเลย เช่น การรักษาศีลห้า และการสวดมนต์กับการทำสมาธิในทุกๆวัน ตอนนี้แหละครับคือวินาทีทองของเราแล้ว คือไหนๆเราก็ยังไม่มีอะไรทำหรือจะต้องทำ เพราะฉะนั้นแล้วลองหันมาปฏิบัติธรรมกันดู เพราะการปฏิบัติธรรมนั้นจะช่วยให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เห็นอะไรในที่นี้ก็คือ เห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าเราไม่ควรยึดติดกับอะไรในโลกนี้ จิตของเรามันว้าวุ่น สับสน และวุ่นวายกันมากพอแล้ว จนเราไม่มีสติและไม่สามารถรักษาจิตของเราให้อยู่ในความสงบได้เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาที่เราต้องอยู่ในบ้านในช่วงนี้มาปฏิบัติธรรมกันเถิด คืออย่างน้อยก็ศึกษาธรรมะ รักษาศีลห้า สวดมนต์และทำสมาธิในทุกๆวันอย่างที่ผมได้บอกไป ลองดูและทำกันเถอะครับ พวกเราปล่อยใจให้หวั่นไหวไปตามกิเลสและความทุกข์กันมานานแล้ว ถ้าท่านลงมือปฏิบัติ คือยังไม่ต้องถึงขั้นปฏิบัติจนถึงขั้นระดับสูงหรือลงลึกอะไร แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าคุณลงมือปฏิบัติในสิ่งที่ผมได้พูดออกไป ทุกๆคนในที่นี้จะได้พบเจอกับมุมมองใหม่ๆในชีวิตจากการปฏิบัติธรรมของเราอย่างแน่นอน เพียงแต่คุณต้องลงมือทำเท่านั้น ลองดูเถอะครับ เชื่อผมสิ แล้วจะมีดีกว่าที่คิดไว้อย่างแน่นอนครับทุกคน ขอให้โชคดีครับ